จากข้อมูลของสถาบันที่ใช้ชื่อว่า Women Institute for Secure Retirement และ National Center for Women Retirement Research ในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่า ผู้หญิงอเมริกันส่วนใหญ่ใช้เวลา15%ออกจากตลาดแรงงานเพื่อไปดูแลลูกๆ หรือพ่อแม่ที่สูงอายุ และเธอก็ต้องทำงานอีกประมาณ 5 ปี ในการที่จะหารายได้มาทดแทนจาก 1 ปีที่หายออกไปจากตลาดแรงงาน ผู้หญิงที่เกษียณอายุจะได้รับเงินค่าเกษียณอายุประมาณครึ่งหนึ่งที่ผู้ชายได้รับ โดยเฉลี่ยผู้หญิงจะมีอายุยืนยาวกว่าผู้ชาย และเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว90%ของเธอต้องใช้เงินที่มาจากการทำงานของตัวเอง สำหรับในประเทศไทยค่ะ แม่บ้านบางท่านก็ให้สามีเป็นฝ่ายดูแลการเงินเพียงอย่างเดียว ซึ่งหลายคนก็คิดว่าไม่ถูกต้อง แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรกันดีคะ คุณธีระผู้ตระกูลนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทย ได้ให้คำแนะนำดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ขอคำปรึกษาจากผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรง ลองติดต่อสอบถามไปที่สมาคมนักวางแผนการเงินไทย หรือที่เว็บไซต์ www.tfpa.or.th ดูก็ได้ค่ะ ข้อที่ 2 การลงทุนไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ เพราะในปัจจุบันมีกองทุนรวมหลายกองทุนที่สามารถใช้เงินแค่ 1,000 บาท ก็สามารถซื้อหน่วยลงทุนได้ และบางกองทุนก็ยังมีบริการหักเงินจากบัญชีโดยตรงค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ อย่าลืมเรื่องของการทำประกัน เพราะการทำประกันชีวิตถือเป็นส่วนสำคัญในการบริหารการเงิน โดยเฉพาะว่าถ้าหากคุณยังคงมีหนี้สินที่จะต้องจ่าย ในขณะที่ลูกของคุณก็ยังเล็ก ถ้าหากคุณเสียชีวิตไป ก็ไม่ได้หมายความว่าหนี้สินจะหมดตามไปด้วย และถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระ การมีประกันสุขภาพก็จะช่วยได้เยอะค่ะ ข้อที่ 4 อย่าลืมที่จะใช้ประโยชน์จากผลประโยชน์ทางภาษี ที่จะได้จากการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ ส่วนผู้ที่มีอาชีพอิสระค่ะ โดยทั่วไปก็อย่าลืมนึกถึงกองทุนรวมเพื่อการเกษียณอายุ ที่จะสามารถนำเงินที่คุณลงทุนไปหักออกจากเงินได้พึงประเมินถึง 1 ล้านบาทต่อปี ซึ่งจะช่วยทำให้คุณเสียภาษีน้อยลงอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 พยายามสร้างเครดิตให้กับตัวเอง ผู้หญิงบางคนที่แต่งงานแล้ว มักจะไม่ใส่ใจกับการมีบัญชีในชื่อของตนเอง ในกรณีที่คุณอาจจะต้องปุ๊บปั๊บหย่าร้างหรือเป็นม่ายขึ้นมา การไม่มีบัญชีหรือเครดิตการ์ดเป็นของตัวเอง จะทำให้คุณเป็นคนไม่มีเครดิตไปเสียดื้อๆเลยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เก็บสำรองเงินก้อนเพื่อการฉุกเฉิน โดยเงินก้อนนี้คุณอาจจะคำนวณได้จากการที่ค่าใช้จ่ายรายเดือน 3-6 เดือน แต่สำหรับบางคน 6 เดือนอาจจะถือว่าน้อยเกินไป เพราะว่าถ้าหากคุณตกงาน คุณอาจจะต้องใช้เวลามากกว่า 6 เดือนในการหางานใหม่ เพราะฉะนั้นการสำรองเงินเอาไว้มากหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่เริ่มต้นทำอย่างมีวินัย ตั้งใจทำต่อไปให้ได้ผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีหนังสือการลงทุน การบริหารเงินที่เจาะกลุ่มผู้หญิงมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะ การลงทุนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในการลงทุน เพราะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ก็สามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำกำไรจากการลงทุนได้เท่าๆกันค่ะ